นี่เนี่ย
นี่ไงนี่
บอกแล้วว่าโดน
ออกข้างหน้าเนี่ย
ไม้ต่อไม้
นั่นแหละไอ้นี่เลยโอ้
โอ้ยมันมีตัว
ขยับไปเลยไอ้โดพี่
ดู ตัวใหญ่ไหม เห็นว่าตัวใหญ่นะ
โอ้โหโยปลาช่อน
หรือว่าช่อนใหญ่
โด
ไม่รู้ช่อนหรือชะโดงัดก่อน
มาแล้ว
โอ้ช่อนใหญ่ด้วย ดู เห็นไหม
สายมินวะแต่ขอสวิงนะครับ
10 มิลเลยโอ้ นี่อย่าให้มันดิ้นอย่าให้มันดิ้นไป รีบช้อนรีบช้อน10 มิลด้วย
ปลาช่อนเขื่อนดินน่ะ เขาหากันให้ควัก
ดูตัว
แม่งใหญ่กว่าชะโด
เริ่มเลย
ได้กี่ลองทำดิ
ยังทำถ้าจะทำก็ลองสักพัก ลองให้อีกคู่มันเข้าตัว
นะปลาช่อนครับ รอบัตเบด เห็นขึ้นริมตลิ่งครับลองตีดู ฝากผลงานด้วยกับบัตเบดคิงฟอกนะครับไบทู ปลาช่อนเขื่อนดินไปสวยมากไปตามดูกันต่อผม
มันไม่ได้
ตัวที่กัดของจีนไปไหนวะ
ข้างหน้านี่ทุ่มหน้านี่
นี่มัน
นั่นแหละไอ้นี่เลยโอ้
คันจะหลุดมือ
พี่ชอบเก็บให้หมดอะ แค่ชี้อย่างเดียวเอาตรงไหน นั่นตัวนี้แหละ ชี้อย่างเดียว
โอ้ตัวที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ
ชี้ให้พี่ท็อปตรงนี้
ไม่ตู้สีชมพูนะเราลงน้ำมันแจ่ม
อ่ะ บัตเบรกคิงฟอกเหมือนเดิมครับตัวเดิมฝากผลงานด้วยชโดเขื่อนดิน ไปดูตัวต่อไป <laughs> กัดดีมากวันนี้ ไม้ต่อไม้ต่อไม้เลย
ทำไมไม่จับไม้ฉันเนี่ย
เมื่อกี้กีตีไปไม่ใช่เหรอ
ผมเรียกให้ มันดึงมาจากตรงไหน
ไอตัวนี้ไม่ได้เก็บ
วางเนี่ย
อ่ะชะโดเหมือนเดิมครับตีเรื่อยๆ
ใช่เยอะ
กัดดีมากชะโดขึ้นดิน ตามดูต่อครับผม
ออกข้างหน้าเนี่ย
โอ้ ตัวใหญ่ โอ้ถามหาตัวใหญ่ได้ตัวเล็กว่ะ
จะกัดก็กัดข้างหน้าเรานี่แหละ
อ่ะชะโดเหมือนเดิมครับปั่นเรียกเรื่อยๆเดี๋ยวก็โดน ตามดูตัวต่อไป <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว ตีไม่ถึงปลา
ไปไหนแล้ว เฮ้ยมันกัดทีเดียว <laughs> ไม่ใช่โอ้
ตีไม่ถึงมันเลยอีก2 วามั้ง
ถ้าพี่ตีถึงทีแรกนะน่าจะโดนเลยนะ โอ้โห
นี่เนี่ย
นี่ไงนี่ไง
บอกแล้วว่าโดน
นี่ไง เอาขึ้นมา ตัวเดียวกันหรือเปล่าน่าจะใช่แล้ว
กระสูบ
กระสูบมาเจอแล้ว
เจอแล้วกระสูบ โอ้โหแม่งกดลงเฉย
แรงดีแรงดี
เกือบ2 โลมั้งตัวนี้
ต้องมันนี่ของสู้กัน2 โลกว่า 2 โลน่าจะ
เจอนี้ไม่ใช่เหรอ
กินหอยเปอร์ไหนกิน นะวันนี้ครับครบ3สายพันธุ์ ช่อนชะโดกระสูบ บัตเบดคิงฟอกครับ ข้ออ่อน โคตรเด็ดตัวนี้ ไปเดี๋ยวตามดูตัวต่อไปครับจะเป็นปลาอะไร แม่งหนีไม่พ้นชะโดนะ